สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆจ้าจรูนครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นแก้วมังกรที่ผมปลูกไว้ตั้งแต่ปี661ครับ ผ่านไปแล้ว6ปีครับพี่น้อง มันก็เป็นธรรมดาเนาะมันก็สิ โทรมไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันก็บ่น่าจะเกิน2-3 ปี3ปีครับเขาก็จะโละ อันนี้ก็ทึ่งถือช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ก็ทึ่งถูกไฟ ไหม้เข้ามาเนาะครับแล้วก็ เฮ็ดให้ต้นเขาโทรม แต่ว่าเขาก็ยังดันนะครับ อยากให้เฮาได้อยู่ได้กินเนาะมึงดูครับหน่วยบักใหญ่เด้ มึงดูพี่น้อง ครับผม แก้วมังกร ปลอดสารเคมี1,000,000%นะครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ อีหยังเขาเลยนะครับมีแต่ ตอนนั้นผมก็ใส่แตะปุ๋ยคอกมาไว้นะครับ ช่วง ฝนตกมาใหม่ๆมาเบิ่งครับว่าสิมีหน่วยสุกบ่ พูดนะครับเบิ่ง อยู่เทิงยอดนะครับ เอ้ยมึงดู คืออยากให้เฮาได้กินครับขนาดต้นส้มๆจังซี่นะครับนี่ต้นส้มๆจริงๆเขาโละแล้วนะครับ จริงๆเขาจะโละทิ้งไปแล้วเนาะ แต่ว่าปีนี้ละเดี๋ยวผมก็จะได้โละเขาออก <coughs> หน่วยบักดกเด้ครับพุ่นนะ อยู่ข้างบนพุ่นนะเห็นบ่ครับ แก้วมังกร พุ่นนะมึงไงต้นนี้ไหมครับ ข้างล่างก็มีอีกเห็นข้างล่างก็มีอีก อยากให้เฮาได้อยู่ได้กินครับอยู่ดิ เห็นเฮา บ่ได้ดูแลนะครับบ่ได้ดูแลอีหลีแหละครับ เพราะว่าหยัง ผมสิโละแล้วนะครับ เห็นเขียวๆจังซี่ก็บ่น่าจะเกิน อีก3มื้อครับ อีก3วัน อีก3มื้อก็สิเริ่มสุกแล้ว น้ำในบ่อก็ยังบ่ได้เต็มเด้อครับ น้ำในบ่อยังบ่ได้เต็มความจุสา เนื่องจากว่าฝนก็ทิ้งช่วงเนาะ อำเภอห้วยเม็กครับฝนทิ้งช่วง บ่เกี่ยวกับจ่าจรูนเด้อว่าแล้งบ่แล้ง <laughs> มันแล้งก็ทั่วไปครับ บ่แม่นเป็นแต่อำเภอห้วยเม็กครับ หลายๆอำเภอนะครับอยู่แถวภาคอีสานเฮานี่ บางหม้องก็ฝนดี บางหม้องก็ฝนก็ทิ้งช่วงไป นะครับก็ รู้สึกว่า กรมอุตุก็แจ้งอยู่ว่าจะมีฝนมาแต่ว่าก็ยังบ่มีฝน นะตกก็ตกค่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะครับเนาะเบิ่งน้ำยังว่าได้เต็มสาเด้ครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งธรรมดาแล้วน้ำจะขึ้นเหลืออีกว่าหนึ่งครับ เหลืออีก1วาถึงจะเต็มความจุของอ่าง ก็รอลุ้นเบิ่งครับว่าช่วงท้ายๆของปีนะครับเพราะว่า นี่แหละสิงหาแล้วนะครับกลางจะเข้ากลางเดือนแล้วอีกบ่กี่มื้อนะครับ ก็จะผ่าน สิงหาแล้วฝนเบิ่งว่าจะเร่งมาบ่นะครับ เหลืออีกอยู่นี่จากนี้ขึ้นไป หาต้นโค่นมะพร้าวนั่นก็อยู่อีกประมาณ1วานะครับแล้วว่าน้ำมันจะเต็มความจุขึ้นฮอดพุ่นเนาะ อดเอาครับพี่น้องฮ้อนทั่วไปก็ฮ้อนนะครับถ้ามีฝนมากก็มีลมมาอีกเนาะ สู้ๆไปนำกันครับเดี๋ยวก็มาครับเป็นกำลังใจให้ครับมาเบิ่งแก้วมังกรครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ